นี่ ต้มยำไข่ปลา อืม จิ้มก่อน อืม อร่อยมาก ดูไข่ปลาเน้นๆ อืม ที่รักอร่อยมาก
อืม
โอ้ข้าวแฉะไปข้าวติดมือ อืม อืมอร่อยมาก อร่อยเวอร์ จะได้ข้าวติดมือ อืม ต้องเอาข้าวใส่ ตรงนี้ให้มันแห้งก่อน อืม อืม ข้าวติดมือพี่น้องเลย อืม ฉันทำกับข้าวแซ่บมาก อืมไข่ปลา อืม ต่อ มันอร่อยจริงๆ เสียดายวันนั้นไม่ได้เหมามาหมด อืม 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 มีกุ้งด้วยนะ อืม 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 มิม ทำเฮียน มดแดง ฟ้าก็สิแซ่บอยู่ก็ยังต้มไปอยู่นะ แซ่บเวอร์ อืม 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 ไข่ปลา อืม หายเวียนหัวเลยอ่ะที่รัก
อืมไม่กินข้าวไง
อืมค่ะ อืมค่ะ ชื่นใจ ต้มใส่ข่าอ่อนๆคือบ้านเราเนาะพี่น้อง อืม อร่อยเปิด สุดยอด